สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนระบบเทรด cdst นะครับ ในบทนี้ก็จะเป็นบทที่ เก้า แล้วนะครับ ในส่วนของการประยุกต์เทรด Multi Time Frame สำหรับคนที่อยากจะเทรดให้ระยะเวลามากขึ้น หนึ่ง นาทีดูเร็วไปตื่นเต้นไม่ชอบ เราจะประยุกต์เทรดให้ตัวระบบเทรด cdst เนี่ยประยุกต์ไปใช้ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นในแบบ multi time frame ได้ยังไงบ้าง เรามาดูในบทนี้นะครับ ในบทที่แล้วนะครับผมได้พูดไปบ้างแล้วนะครับในส่วนของวิธีการเข้าออเดอร์แบบเปิดแท่งนะครับแบบถูกวิธี ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับฝากเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะพูดถึงเวลาที่เรานำไปใช้ในการเทรดนะครับแบบ multi time frame ด้วยนะครับ คุณต้องเข้าใจการจับคู่เวลาที่มันถูกต้อง เข้าออเดอร์ให้มันจบแท่งนะครับ เพราะเราจะเน้นเรื่องการเข้าออเดอร์แบบ หนึ่ง แท่งจบใน หนึ่ง แท่งนะครับ เข้าเปิดแท่งแล้วจบในแท่งนั้นเลย อ่ะ มาดูกันตรงนี้นะครับจำฉาร์ตนี้ได้ใช่ไหมครับ ที่เรียนในบทที่ สี่ นะครับ ที่เป็นเรื่องของวิธีการดูกรอบพักราคานะครับ ผมไปเจอเครดิตแล้วเรียบร้อยนะอ่าแล้วก็น่าจะลงใน description ให้แล้วนะครับ ในบทที่ สี่ ว่ามาจากเว็บไซต์ libertech นะครับ .com นะฮะวิธีการเทรดแบบ multi time frame นะครับ โดยที่ผมใช้หลักๆเลยก็คือการเทรดที่ สิบห้า นาที ในวิธีการเทรดแบบ multi time frame นะครับ ผมจะนำเจ้าตัว chart pattern ตัวนี้มาใช้ควบคู่กับชุดแท่งเทียน โดยเฉพาะชุดแท่งเทียน follow สิบ นะครับ ผมจะเน้นไปที่ชุดแท่งเทียน follow สิบ ในการเทรด multi time frame ผมจะไม่ค่อยใช้ชุดแท่งเทียนที่เป็นชุดแท่งเทียนแบบกลับตัว เพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เราจะทำการวิเคราะห์เจ้าตัว chart pattern เนี่ยใน time frame หนึ่ง นาที แล้วไปออกออเดอร์ด้วยการดูสัญญาณจากชุดแท่งเทียนใน time frame สิบห้า นาที เดี๋ยวไปดูกันที่กราฟจริงนะครับ กลับมาที่กราฟจริงนะครับ ตอนนี้ผมเปิด time frame สิบห้า นาทีอยู่นะครับ แล้วก็การเทรดนะครับ เราจะเทรดโดยการเทรดที่ระยะเวลาหมดเนี่ยเป็นเทรด สิบห้า นาทีนะครับ โดยนะครับสมมุติเราจะเปิดไปที่ time frame หนึ่ง นาทีก่อน แล้วก็เลือกระยะเวลาตัดสิน พอเปิดไปที่ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ เราจะดูอะไร เราจะดูว่ากราฟเนี่ยกำลังพักราคาอยู่หรือเปล่า เราจะเน้นไปที่กราฟที่กำลังพักราคาใน time frame หนึ่ง นาที สมมุติว่าเจอแล้วให้เราเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาครับ อย่างในหน้าต่างนี้ผมเปิด จี บี พี เจ พี วาย ใช่ไหมครับ ใน time frame หนึ่ง นาที ผมจะเปิดอีกอันหนึ่งขึ้นมาครับ เป็น จี บี พี เจ พี วาย อีกอันหนึ่ง แต่คราวนี้ผมจะเปิดไปที่แท่งเทียน สิบห้า นาที เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเห็นกราฟที่เป็นคู่เงินเดียวกันแต่คนละหน้าตาแล้วเห็นไหมครับ ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายคือ time frame หนึ่งนาที ฝั่งขวาคือ time frame สิบห้า นาที ใช้หลักการในการวิเคราะห์แบบเดียวกันกับระบบเทรด cdst ทั้งหมดที่เมื่อเรียนมาแล้ว นั่นคืออะไรครับ วิ่งแล้วก็พัก กราฟมันเริ่มวิ่งก็คือกราฟหลุดกรอบพักราคาจริงไหมครับ ถ้ากราฟมีการหลุดกรอบพักราคากราฟจะเริ่มวิ่ง นั่นหมายความว่าอะไรครับ การเริ่มวิ่งปกติแล้วในเทรดหนึ่งนาทีเราก็จะเอาชุดแท่งเทียน follow สิบเนี่ยมาจับตอนที่มันเริ่มวิ่ง แต่คราวนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วครับ เราจะดูแค่กรอบพักราคา ของ time frame หนึ่ง นาที แล้วเมื่อเขาหลุดกรอบพักราคาของ time frame หนึ่ง นาที เราจะไปดูในแท่ง สิบห้า นาทีครับว่ามันเป็นชุดแท่งเทียน follow trend หรือเปล่า เดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้น ผมจะแบ่งแบบนี้นะครับฟืบอ่าอันนี้คือ time frame หนึ่ง นาที และอันนี้คือ time frame สิบห้า นาที ใน time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยยกตัวอย่างเช่น time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยมันพักเป็นกรอบพักราคาแล้ว พัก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 แล้วก็มีแนวต้านแนวรับของเขา และใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ พอเราดูแล้วว่าเฮ้ยมีรับต้านแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยสมมุติตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ กราฟเนี่ยกำลังจะหลุดแนวรับกำลังจะหลุดแล้วนะกำลังจะหลุด ให้เราไปดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ พอเราไปดูที่ time frame สิบห้า นาที มันเกิดเป็น pattern แท่งเทียนแบบนี้พอดีเลย ตอนที่แท่งเทียนนี้จะจบตอน สิบแปดศูนย์ศูนย์ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าแท่งเทียนนี้นะครับ แท่งเทียน time frame สิบห้า นาที จบ สิบแปดศูนย์ศูนย์ จบหน้าตาเป็นแบบนี้จริง ๆ จบหน้าตาเป็นแบบนี้จริง ๆ ที่เป็นแดงใหญ่สลับเขียวเล็ก และจบแดงใหญ่เป็นอะไรครับ เป็นชุดแท่งเทียน follow trend และเมื่อดูใน time frame หนึ่ง นาที กราฟหลุดกรอบพักราคาพอดี ให้เราตั้งเวลาเลยครับ ที่จบที่ สิบแปดจุดหนึ่งห้า แล้วเข้าออเดอร์ซื้อลงครับ ที่แท่งนี้ตอน สิบแปดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กราฟแท่งนี้จะมีโอกาสจบเป็นแท่งแดงเล็กหรือแดงใหญ่ เพราะมันคือชุดแท่งเทียน follow trend ขาลง ประกอบกับใน time frame เล็กที่ time frame หนึ่ง นาที กราฟหลุดกรอบพักราคาพอดี ก็มีโอกาสจะวิ่งลงต่อเช่นกัน นี่คือการประยุกต์การเทรด time frame มาแบบ multi time frame โดยใช้ระบบเทรด cdst เอา pattern ของราคามาจับกับชุดแท่งเทียน คราวนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยพอกราฟเนี่ยหลุดตรงนี้มาจะต้องเกิดชุดแท่งเทียน follow trend ตรงนี้ถึงจะได้เข้าออเดอร์เพราะเพราะบางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่เกิดชุดแท่งเทียน follow trend ตรงนี้ แต่กราฟเนี่ยมันหลุดลงมา พอมันหลุดลงมาปุ๊บเราลองสลับมาดู time frame สิบห้านาทีก็ได้ มันอาจจะเป็นชุดนี้พอดี เฮ้ยเราก็เข้าได้นี่เราเข้าเปิดแท่ง เอาราคาเปิดให้แท่งนี้มันจบสีแดง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราก็ไม่ไม่ได้มาไม่ได้มาทำอย่างนี้หรอก ถ้าเราตั้งใจจะเทรด สิบห้า นาทีอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เราเปิด หนึ่ง นาทีวิเคราะห์ ว่ากราฟตอนนี้เป็นพักราคาอยู่ไหม ถ้าเป็นพักราคาลองเปิด สิบห้า นาทีไปดูด้วยเผื่อเราจะได้เทรด สิบห้า นาที อ่ะ ลองไปดูที่กราฟจริง เอามาพอดี เอ ยู ตอนนี้พักราคาใช่ไหมครับ ผมจะไปที่ เอ ยู นะครับ เอ เอ็น ไม่ใช่ A ไม่ใช่ เอ ยู นะครับ เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี ตอนนี้พักราคาอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ผมลองไปที่ time frame สิบห้า นาที ตอนนี้ผมเลือกไปที่เวลาจบที่ สิบแปดสามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งเทียน สิบห้า นาที อันนี้คือแท่งเทียน สิบห้า นาทีนะ แท่งนี้จะจบที่ สิบแปดหนึ่งห้า เพื่อนๆลองดู ถ้า สิบแปดหนึ่งห้า เสร็จปุ๊บ มันเป็นชุดย่อเห็นไหมครับ อ่า เราวิเคราะห์แล้วนะปึ๊บ นี่มาเขามึงหลุดแนวรับตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็มีราคา target อยู่ด้านล่าง เห็นไหม ถ้าตัวนี้จบแดง แล้วตัวนี้จบย่อเขียว หมายความว่าเรารอให้แท่งถัดไปเนี่ย follow ลงมาจบแดง แล้วเราซื้อแท่งนี้ ก็จะมีโอกาสชนะ เพราะนั้นเราลองคำนวณเวลาครับ แท่งนี้จบ สิบแปด สามสิบ แท่งนี้ก็จะจบ สิบแปด สี่สิบห้า นะครับ เพราะบวกไปอีก สิบห้า นาทีนะครับ เพราะนั้นเราจะได้เข้าออเดอร์ตอน สิบแปด สามสิบ ให้มันไปจบ สิบแปด สี่สิบห้า แบบนี้ แล้วก็ไปดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เป็น time frame หนึ่งนาที เราก็มาดูมันเป็นพักราคาพอดีนะครับ เราก็รอครับ เราก็แค่นั่งรอ เพราะนั้นเราก็เลือกไปเลยครับ เป็น time frame สิบแปด สี่สิบห้า นะครับ ที่เราจะได้เข้าออเดอร์ แบบนี้ แล้วก็รอ แต่ถ้าเกิดแท่งนี้จบ เป็นแดงเล็กไปเลย สมมติจบเป็นแดงเล็กไปเลย ถ้าแท่งนี้ปัจจุบันเนี่ยจบเป็นแดงเล็กไปเลย เราให้มันจบ สิบแปด สามสิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชุดแท่งเทียน follow สิบ ที่เป็นแบบแบบนี้ครับ เห็นไหมอ่ะแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็นแดงก้อน follow แดงย่อ แท่งถัดไปมีโอกาสจบแดงใหญ่ลงมาหาราคา target เป้าหมายด้านล่างได้นะครับ ในส่วนของแท่งเทียน แล้วก็ใน time frame หนึ่งนาที time frame หนึ่งนาทีเราจะไม่ดูแท่งเทียนเลย เราจะดูแค่การเคลื่อนที่ของราคา เป็นการที่เขากำลังพักราคาอยู่พอดี ถ้าเขาหลุดตัวนี้ก็มีโอกาสวิ่งลงหาแนวด้านล่างได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า เราจะได้ออเดอร์จริงไหมนะครับ มีโอกาสหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสได้เข้าออเดอร์ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ มาลุ้นให้มันจบเป็นแดงเล็กกันนะครับ ถ้าเป็นแดงเล็กก็ follow ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าซ้ายมือเนี่ยเป็น time frame หนึ่งนาที ขวามือเป็น time frame สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวตอน สิบแปด หนึ่งห้า อ่ะดูนาฬิกาด้านล่าง สิบแปด หนึ่งห้าจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ถ้าแท่งเทียนขวามือจบเป็นแดงเล็กเข้าซื้อได้นะครับ ซื้อลงนะ มันจะสามารถจบแดงใหญ่ได้นะครับ เอ๊ะมันต้องจบ สิบแปด สามสิบ สิ เออ ผมลืมนะครับ อ่ะ สิบแปด หนึ่งห้า ไปจบ สิบแปด สามสิบ นะครับ มาไหม มีแววนะ เดี๋ยวผมรอเข้าเลย อ่ะ ผมซื้อลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยในการซื้อลงเนี่ยผมก็จะซื้อลง เพื่อนๆจะกดออเดอร์ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งที่เป็นกราฟหนึ่งนาที หรือฝั่งที่เป็นกราฟสิบห้านาทีก็ได้นะครับ มันเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันวิ่งเหมือนกันก่อน โอเค ได้แล้ว ทีนี้ กราฟเนี่ยจากที่การที่เราวิเคราะห์นะครับ กราฟก็จะมีโอกาสวิ่งลงหาราคา target ที่เส้นขาวด้านล่างนะครับ ดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ มีรูปแบบแท่งเทียนในการ follow trend ให้กับเราด้วยนะครับ มีแดงพุ่งตัวนี้ลงมาแล้วก็แดงย่อนะครับ แท่งนี้สามารถจบแดงได้นะครับ รูปแบบอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ มันอาจจะจบเป็นแดงเล็กแบบนี้ก็ได้ อาจจะจบเป็นเพียงแค่แดงเล็กนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะปล่อยกราฟไหลไปเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย โอเคสำหรับออเดอร์นี้ก็จะน่าจะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์นะครับ ก็หนึ่งนาทีเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ เกิดการพักราคาแล้วก็ break out มีราคาเป้าหมายให้วิ่งลงมาได้นะครับ ชุดแท่งเทียน follow สิบ พอดีเลยในแท่งเทียน สิบห้า นาทีนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ถือโอกาสได้เป็นตัวอย่างจริงให้กับเพื่อนๆไปเลยนะครับ ในการที่จะเทรด สิบห้า นาที วิเคราะห์จริง แล้วก็เทรดออกมาในออเดอร์จริงแม้ว่าจะไม่ใช่เงินจริงนะเป็นเงิน demo นะครับแต่ก็ให้เห็นการวิเคราะห์นะครับว่าจังหวะการเข้าจังหวะการวิเคราะห์ จังหวะการดูชุดแท่งเทียน ต้องรอให้มันครบทั้งสอง time frame นะครับ time frame หนึ่งนาทีเนี่ยเกิดกรอบพักราคาหลุดกรอบพักราคา time frame สิบห้า นาทีต้องมีชุดแท่งเทียน follow trend แล้วซื้อตามชุดแท่งเทียนใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเอาละเรียบร้อยไม่ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ เก้า นะครับในการประยุกต์เทรด multi time frame นะครับในการดูกรอบพักราคาที่ หนึ่ง นาที แล้วก็เทรดที่ time frame สิบห้า นาที โดยดูชุดแท่งเทียนนะครับ ในบทถัดไปก็จะเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับของคอร์สเรียนระบบเทรด cdst นะครับเป็นบทที่ สิบ นะครับสรุประบบเทรด cdst หรือว่าเจ้าตัวมินิคอร์สนั่นเองนะครับเป็นแบบสั้นๆเลย รวมมาให้เข้าใจง่ายๆ ให้กับคนที่เคยเทรดมาบ้างแล้ว เคยเข้าใจมาบ้างแล้ว ดูบทที่ สิบ บทเดียวก็จะรู้เลยนะครับว่าวิธีการเทรดมันมีการวิเคราะห์ยังไงบ้าง และระบบเทรด cdst เป็นอย่างไรนะครับสำหรับบทนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ